เชื่อเรื่องเจ้ากรรมนายเวรไหมครับ รู้ไหมครับว่าเจ้ากรรมนายเวรเนี่ยมันมีกี่รูปแบบ เดี๋ยววันนี้หลอนตามสั่งจะเล่าให้ฟังครับว่าถ้าเกิดว่าเราเจอเจ้ากรรมนายเวรในลักษณะของวิญญาณอาฆาต เจอแล้วมันจะเป็นอย่างไรสวัสดีครับมิตรรักแฟนหลอนขอต้อนรับเข้าสู่หลอนตามสั่งครับอยู่กับผม 1 nuenglc เรื่องราวในวันนี้นะครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่น่าติดตามกันมากๆเลย ใครที่ชื่นชอบฟังเรื่องราวที่แบบว่าไม่ต้องรอผีออกมานานๆเรื่องนี้ครับผีเนี่ยจะมากันตั้งแต่ต้นเรื่องเลย คือเป็นเรื่องราวของผู้ฟังทางบ้านท่านหนึ่งครับที่เขาเนี่ยได้ไปเจอบางสิ่งบางอย่างกับน้องสาวตัวเอง เป็นเหตุการณ์ที่น่ากลัวมากครับเพราะในค่ำคืนหนึ่งเนี่ยเขาได้ยินเสียงปริศนา จากห้องนอนของน้องสาวตัวเอง สุดท้ายครับเขาได้ไปเจอกับบางอย่างที่มันกำลังทำน้องเขาอยู่ เรื่องนี้เนี่ยน่าสนใจตรงที่ว่าผีตนที่เขาเห็นนะครับ มันไม่ใช่พวกผีวิญญาณที่เป็นผีเล่ร่อนไม่ใช่เจ้าบ้านเจ้าเรือนแล้วก็ไม่ใช่พวกผีที่ถูกส่งมา แต่นี่คือหนึ่งในเจ้ากรรมนายเวร จริงๆเจ้ากรรมนายเวรนะครับมันก็มีหลายรูปแบบมากบางคนเนี่ยจะรู้จักเจ้ากรรมนายเวรในลักษณะของเป็นเพื่อน เป็นพี่เป็นน้องอะไรเราแต่รู้ไหมครับว่าเจ้ากรรมนายเวรเนี่ย มันเป็นได้หลายรูปแบบมากๆในวันนี้เนี่ยนะครับที่จะเล่าให้ฟังเนี่ยก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่น่ากลัวแล้วก็น่าติดตามจริงๆ ใครเปิดคลิปนี้ฟังก่อนนอนนะครับอาจจะทำให้คุณนอนไม่หลับกันเลยก็ว่าได้เพราะว่าเรื่องราวเรื่องนี้ครับอาจจะทำให้คุณเนี่ยสยองขวัญตั้งแต่ต้นเรื่องเลย ยังไงแล้วนะครับอยากจะให้ติดตามกันจนจบเรื่องเพราะคุณจะได้รู้ครับวิธีแก้วิธีรับมือเป็นอย่างไร ก่อนจะเข้าไปรับชมรับฟังกันนี้นะครับก่อนอื่นก็ต้องขอบอกก่อนเลยว่า จะต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังกันให้ดีเพราะว่านี่คือหนึ่งความสยองขวัญของผู้ฟังทางบ้านที่เกิดขึ้นจริงมาแล้ว เรื่องราวในวันนี้นั่นแหละครับก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่ถูกส่งมาจากผู้ฟังทางบ้านท่านหนึ่ง ผมขออนุญาตใช้นามสมมุติว่าคุณทันนะฮะ คือคุณทันนะครับบอกกับผมว่าเรื่องราวนี้เนี่ย มันเกิดขึ้นเมื่อประมาณ 1-2 ปีแล้วเห็นจะได้ครับ คือเรื่องนี้เนี่ยมันเริ่มมาจากที่ว่ามีอยู่คืนหนึ่งครับช่วงเวลาประมาณ 2 ทุ่มกว่าๆ ขณะที่เขาเนี่ยกำลังนั่งเล่นคอมพิวเตอร์อยู่เนี่ยแหละครับ อยู่ดีๆเนี่ยเขาก็ได้ยินเสียงแปลกๆซึ่งมันเป็นเสียงที่ดังมาจากห้องของน้องสาวเขาเอง เสียงนั้นเนี่ยมันเป็นเสียงเหมือนกับคนหายใจหอบเหนื่อย เหมือนกับประมาณว่าคนกำลังขาดใจแล้วหายใจไม่ออก แล้วเสียงเนี่ยแหละครับมันดังมากจนทีแรกเนี่ยเขาจะไม่ได้สนใจอะไรแล้ว แต่พอนั่งฟังไปสักพักหนึ่งครับ เริ่มรู้สึกแปลกๆเพราะว่าเสียงหายใจที่ได้ยินเนี่ยครับมันดังนานประมาณเกือบจะ10นาทีเห็นจะได้ เขาก็เริ่มเอะใจแล้วว่าทำไมเสียงนี้มันดูเหมือนกับเสียงของน้องสาวเขาจังเลย ก็เลยเดินไปดูที่ห้องน้องของตัวเองครับ ปรากฏว่าห้องประตูน้องเนี่ยล็อกอยู่ เขาก็พยายามเคาะครับแล้วก็เรียกน้องสาวของตัวเอง แต่ปรากฏว่าน้องเนี่ยก็ไม่เปิดออกมาสักที ทั้งที่ปกติอะครับน้องเนี่ยถ้าได้ยินเสียงคนเคาะประตูหรือได้ยินเสียงอะไรดังจากในบ้านเนี่ยน้องก็จะออกมาดูแล้วก็มาถามตลอดครับว่าเป็นอะไรเกิดอะไรขึ้น แต่ในครั้งนี้ครับคุณทันเนี่ยพยายามเคาะห้องน้องเนี่ยนานมาก สุดท้ายน้องไม่เปิด เขาก็เลยเดินไปหากุญแจสำรองนี่แหละครับเพื่อที่จะมาไขห้องนอนของน้องตัวเอง เพราะว่าตอนนี้เนี่ยเขาเริ่มรู้สึกไม่ค่อยดี กลัวว่าน้องจะเป็นอะไร และพอเขาได้เปิดประตูเข้าไปเท่านั้นแหละครับ เขาได้ถึงกับตกใจจนก้าวขาไม่ออกเลย คือตอนที่เปิดประตูเข้าไปเนี่ยครับ ภายในห้องนอนของน้องเนี่ยมันมืดสนิทครับ มีเพียงแค่แสงไฟจากนอกห้องนี่แหละครับส่องเข้าไป จังหวะประตูเปิดเนี่ยแสงมันก็สาดเข้าไปที่เตียงพอดีแล้วก็ได้เห็นภาพคือน้องสาวตัวเองครับ กำลังนอนหลับอยู่บนเตียง แล้วมันก็มีร่างของผู้หญิงคนหนึ่งเป็นร่างดำๆกำลังนั่งค่อมน้องเขาแล้วก็บีบคอ คือตอนนั้นเนี่ยเขาตกใจจนทำอะไรไม่ถูกครับ จะเดินเข้าไปช่วยก็ยังไม่กล้าเลยเพราะว่าไอ้สิ่งที่นั่งค่อมน้องเขาอยู่เนี่ยครับ มันคือผี เขาได้แต่ยืนขาแข็งอยู่ตรงหน้าประตูครับจังหวะนั้นเนี่ยเขาก็เลยยกมือขึ้นมาพนมมือแล้วก็สวดมนต์ทุกบทเท่าที่ตัวเองเนี่ยพอจะนึกออก แต่หลังจากที่สวดมนต์ไปได้สักพักหนึ่งเท่านั้นแหละครับ เขาได้เห็นว่าผู้หญิงคนที่นั่งค่อมน้องสาวเขาอยู่เนี่ย มันหายไป พอทันทีที่เงานั้นมันหายครับเขารีบเปิดไฟในห้องแล้วก็รีบเข้าไปในห้องน้องของตัวเอง ตอนที่เข้าไปนี่แหละครับ ก็ยังเห็นว่าน้องเนี่ยครับยังหลับตาอยู่ เขาก็เลยเดินเข้าไปปลุกครับว่าไอ้ ไอ้ไอ้เป็นไร พี่ได้ยินเสียงแกหายใจหอบเหนื่อยเลย น้องตอนนั้นก็มีท่าทีที่สะดุ้งตกใจนิดหน่อยครับที่เขาเข้ามา แต่น้องก็ตอบประมาณว่า เมื่อกี้หนูฝันร้ายพี่ทัน หนูฝันว่ามีคนมาบีบคอรู้สึกเหมือนกับจะหายใจไม่ออกเลย พอน้องพูดแบบนั้นนะครับ เขาก็เลยเล่าสิ่งที่ตัวเองเนี่ยเจอเมื่อกี้ให้ได้ฟัง ว่าตัวเองเนี่ยกำลังนั่งเล่นคอมอยู่แล้วได้ยินเสียงแบบเธอหายใจแรงมาก พอจะเปิดประตูก็เปิดไม่ได้พอเปิดได้ปุ๊บเนี่ยก็เห็นว่ามีผู้หญิงเนี่ยนั่งค่อมเธอแล้วก็บีบคออยู่ ตอนนั้นนะครับน้องสาวของตัวเองก็ตกใจแล้วจนไม่กล้าจะนอนต่อ เขาก็เลยไปหาพระนี่แหละครับมาคล้องคอให้น้อง แล้วก็บอกว่าให้น้องเนี่ยแหละครับสวดมนต์ก่อนนอน ให้สวดมนต์แล้วก็แผ่เมตตาให้เผื่อบางทีเขาจะได้ไม่มากวน คืนนั้นนะครับ น้องของเขาเนี่ยก็ได้สวดมนต์ก่อนนอนตามที่เขาบอก จนกระทั่งพอตื่นเช้าครับวันถัดมาเนี่ย น้องก็ได้เอาเรื่องที่เขาเจอเมื่อคืนนี้ครับไปเล่าให้กับคุณย่าได้ฟัง โดยที่เอาตัวของคุณทันเองนี่แหละครับไปเป็นพยานให้น้องด้วยว่าเมื่อคืนเนี่ยมันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นจริงๆย่าก็ถามประมาณว่าแล้วไอ้ได้ไปทำอะไรมาหรือเปล่าทำไมเขาถึงมาหลอกเราแบบนั้นล่ะ คุณไอซ์หรือว่าน้องสาวของคุณทันเนี่ยครับ ก็นั่งนึก แต่ก็นึกไม่ออกครับว่าไปทำอะไรมา เพราะว่าน้องเนี่ยไม่เคยไปยุ่งเกี่ยวกับเรื่องอะไรแบบนี้เลย แล้วน้องก็ไม่เคยไปทักหรือว่าไปทำอะไรให้พวกผีพวกอะไรเนี่ยมันตามมา ตอนนั้นนะครับคุณย่าก็บอกเพียงแค่ว่าไม่เป็นไรหรอก เดี๋ยวทำบุญให้เขาก็ไม่มีอะไรแล้วลูก พอถึงวันหยุดเสาร์อาทิตย์ครับ ตัวของคุณทันเองเนี่ยก็เลยพาน้องสาวเนี่ยซ้อนรถมอเตอร์ไซค์ไปที่วัดด้วยกัน เพื่อที่พวกเขาเนี่ยแหละครับจะได้ไปทำบุญแล้วก็กรวดน้ำให้อะไรไป พอหลังจากที่ไปทำบุญให้ในวันนั้นนั่นแหละครับ ก็ไม่ได้เจอเรื่องอะไรแปลกๆอีก จนกระทั่งมาถึงเช้าวันจันทร์ครับ เป็นวันที่ตัวของเขาแล้วก็น้องสาวเนี่ยจะต้องไปเรียน ช่วงประมาณ 7 โมงกว่าๆครับเขาได้ขี่รถมอเตอร์ไซค์ไปเรียนโดยที่มีน้องเนี่ยซ้อนท้ายไปด้วย ซึ่งพอมีน้องซ้อนไปครับเขาก็จะขี่รถไม่ค่อยได้เร็วมากอะไรนัก แต่วันนั้นเนี่ยเขารู้สึกได้เลยครับว่ารถเนี่ยมันมีอาการผิดปกติ เนื่องจากว่าตอนที่ขี่ไปเรื่อยๆนี่แหละครับ แฮนด์เนี่ยมันเริ่มส่ายแบบเหมือนประมาณว่ามีคนเนี่ยคอยมาบังคับแฮนด์ของเขา เขาก็เลยค่อยๆชะลอความเร็วลงลงลง จากที่ว่าขี่ช้าอยู่แล้วเนี่ยก็ยิ่งช้ากว่าเดิมเพราะว่ากลัวว่ามันจะเป็นอะไรหรือเปล่า พยายามสวดมนต์ไปด้วยท่องอิติปิโสท่องอะไรไป จนกระทั่งนี่แหละครับหลังจากสวดมนต์เสร็จเนี่ย อาการรถที่ว่ามันสั่นๆเนี่ยมันก็เริ่มเบาลง แล้วมันก็หยุดสั่นครับ กลายเป็นว่ารถเนี่ยแหละครับกลับมาขี่ได้ตามปกติ คือตอนนั้นเนี่ยเขาก็พยายามที่จะไม่เชื่อครับว่าเหตุการณ์ต่างๆเนี่ยมันจะเกี่ยวข้องอะไรกับพวกผีพวกวิญญาณ ทว่าเรื่องราวนี่แหละครับมันก็ไม่ได้จบง่ายขนาดนั้น แต่พอหลังจากที่รถเนี่ยครับ กลับมาขี่ปกติได้แล้ว เขารู้สึกว่าตัวเองเนี่ยแหละครับมันหนักบริเวณที่ไหล่ แต่ตอนนั้นเนี่ยก็ไม่ทันได้คิดอะไรเพราะว่าตารางเรียนของตัวเองเนี่ยก็ค่อนข้างแน่นครับ เลยคิดว่าตัวเองเนี่ยคงจะแบบว่าสะพายกระเป๋าหนัก แล้วก็แบบแบกของหนักๆนี่แหละครับไปเรียนทุกวันทุกวัน แต่ตอนที่มาเข้าแถวเคารพธงชาติตอนเช้าเนี่ย เขาได้เอากระเป๋าเนี่ยครับไปวางไว้ในห้อง แต่ความรู้สึกที่เวลามันหนักบ่าเนี่ยครับมันก็ยังคงมีอยู่ และในช่วงระหว่างที่เขาเรียนเนี่ยเขาก็ยังคงรู้สึกเหมือนกับมีอะไรบางอย่างนี่แหละครับมันมากดจนแบบไหล่เขาตรงบ่าอะไรตรงนี้ครับมันหนักขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆ พอถึงช่วงเลิกเรียนนี่แหละครับก็เลยรีบพาน้องสาวเนี่ยขี่รถกลับมาบ้าน และระหว่างการขี่รถกลับมาบ้านเนี่ยเขาก็บอกน้องครับว่าวันนี้พี่เป็นอะไรไม่รู้อะ ปวดมากเลยแบบปวดบ่ามาก น้องสาวก็บอกประมาณว่าพี่แบกกระเป๋าหนักหรือเปล่าอาจจะเป็นเพราะกระเป๋านะ เขาก็ตอบไปว่าพี่ก็ไม่รู้เหมือนกันแต่มันปวดมากเลยไม่ได้สะพายกระเป๋าก็ยังปวด น้องก็เลยบอกเขาประมาณเดี๋ยวไปคิดมากไม่มีอะไรหรอก จนกระทั่งเขาพาน้องนี่แหละครับขี่รถกลับมาถึงบ้าน ก็รีบเอาของนี่แหละครับขึ้นไปเก็บบนห้องของตัวเองบนชั้น2วางกระเป๋าอะไรเสร็จปุ๊บเนี่ยกะว่าเดี๋ยวจะเดินมาส่องกระจกดูซะหน่อยครับว่าบริเวณไหล่บริเวณบ่าตัวเองเนี่ยมันเป็นแผลหรือมันเป็นอะไรที่มันแบบฟกช้ำหรือเปล่า ไอ้จังหวะที่เขานี่แหละครับถอดเสื้อแล้วกำลังจะเดินมาส่องกระจก ตอนที่เดินมาถึงหน้ากระจกเนี่ย เขาถึงกับตกใจเลยครับเพราะตอนที่เดินมาถึงปุ๊บ เขาได้เห็นภาพของตัวเองนี่แหละครับยืนอยู่ในกระจก แต่มันกลับกลายเป็นว่ามันมีท่อนล่างของใครบางคนนี่แหละครับ นั่งอยู่บนไหล่ของเขา คือภาพนั้นเนี่ยเห็นแค่วินาทีแรกที่ส่องกระจกครับ และหลังจากนั้นเนี่ยพอเขากระพริบตาเนี่ยมันก็หายไป เขามั่นใจมากครับว่าตัวเองเนี่ยไม่ได้ตาฝาดอย่างแน่นอน แม้ว่ามันจะเป็นภาพเพียงแค่ไม่กี่วินาที แต่เขาก็ได้เห็นภาพขาคนนี่แหละครับที่มันนั่งอยู่บนไหล่ของเขาแบบเต็มตา เขาตกใจจนแบบรีบรีบวิ่งลงไปหาคุณย่าที่ข้างล่างเลยครับ แต่ตอนนั้นเนี่ยพอลงไปข้างล่างบ้านเนี่ยนะครับกลับว่าไม่เจอคุณย่าตัวเอง เขาก็เลยโทรไปหาพ่อครับแล้วก็เล่าสิ่งที่ตัวเองเจอเนี่ยให้กับพ่อได้ฟัง ความรู้สึกตอนนั้นเนี่ยยังกลัวอยู่เลยครับด้วยความที่ว่าพ่อของคุณทันเนี่ยแกก็พอจะแบบมีเซนส์มีอะไรแบบนี้อยู่ แกเนี่ยพอได้ยินแบบนั้นนะครับว่าคุณทันเล่าว่าเนี่ยเจอใครก็ไม่รู้มานั่งบนไหล่ตอนส่องกระจกเลยเนี่ย พ่อแกก็ตกใจไม่ต่างกันครับ พ่อก็เลยบอกว่าให้ไปเอาน้ำมนต์9วัดที่พ่อเคยให้ไว้เนี่ยเอามาอาบแล้วก็พรมให้ทั่วบ้านเลย หลังจากนั้นแหละครับพอวางสายจากคุณพ่อไปเนี่ยคุณทันเองก็ไปหยิบขวดน้ำมนต์ที่พ่อว่านี่แหละครับมันตั้งอยู่บนหิ้งพระพอดี แกก็ขวดน้ำมนต์นี่แหละครับใส่ขันแล้วก็อาบหลังจากนั้นแหละครับก็ใช้ขันนี้แหละครับเอามือเนี่ยจุ่มๆแล้วก็พรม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 ไปจนทั่วบ้าน หลังจากที่พรมข้างบนเสร็จทุกอย่างเลยเสร็จเนี่ยแหละครับ ก็โทรไปหาพ่ออีกครั้งว่ามันจะดีขึ้นใช่ไหมอะไรยังไง ก็รีบโทรกลับไปบอกพ่อครับว่าพ่อผมทำเสร็จหมดแล้วครับแล้วทำยังไงต่อ พ่อก็ถามประมาณว่าพรมทั่วไหมลูก คือเขาก็บอกพ่อครับว่าเขาก็พรมทั่วนะทุกซอกทุกมุมหน้าต่างประตูอะไรเนี่ยก็เอาจนหมดอ่ะ พ่อก็บอกว่าอ่ะโอเคงั้นหลังจากนี้ลูกไปเอาข้าว1ถ้วย แล้วก็ธูป1ดอก ไปไหว้เขาอยู่ตรงต้นมะยมหน้าบ้านนะ แล้วก็บอกเขาว่าต่างคนต่างอยู่อย่ามาหลอกหลอนเจ้าของบ้าน ในระหว่างที่กำลังคุยโทรศัพท์อยู่กับพ่อนั่นแหละครับ แล้วคุณย่าก็กลับมาพอดีเลย ย่าก็ได้เห็นครับว่าเขาเนี่ยกำลังจัดเตรียมพวกข้าวสวยกำลังเดินหาธูปอยู่ ย่าเนี่ยก็เดินมาแล้วก็ถามว่าทำอะไรอยู่ลูก คุณทันก็เลยเล่าเรื่องราวเมื่อกี้ครับให้กับคุณย่าได้ฟังอีกครั้งหนึ่งว่าคุณพ่อเนี่ยสั่งให้ทำแบบนี้ ย่าแกก็เลยไปช่วยเตรียมข้าวแล้วก็เตรียมธูปอะไรมา ก่อนที่คุณย่านี่แหละครับจะพาเขาเนี่ยเดินไปที่ต้นมะยมหน้าบ้าน โดยบอกกล่าวกับใครบางคนนะครับว่าให้อยู่ต่างคนต่างอยู่ไปนะ ถ้าอยากได้บุญเนี่ยเดี๋ยวจะทำบุญไปให้แต่อย่ามาหลอกอย่ามาหลอนกันแบบนี้อย่ามาทำให้เจ็บปวด แล้วหลังจากที่เขาเนี่ยแหละครับเอาข้าวไปตั้ง เอาธูปปักพูดจบ ผ่านไปประมาณ10นาทีครับ อาการปวดคอปวดไหล่ของเขาเนี่ย มันก็ค่อยๆเบาลงเบาลง ซึ่งตอนนั้นเนี่ยเขางงมากครับ มันเกี่ยวอะไรกันกับสิ่งที่พ่อให้ทำ เขาก็พยายามคิดในแง่ดีเอาไว้ครับว่าบางทีมันอาจจะมีพวกวิญญาณเนี่ยตามเรามาจนทำให้เราเนี่ยปวดไหล่ปวดคออะไรประมาณอย่างนี้ จนกระทั่งเหตุการณ์อะไรต่างๆมันได้ผ่านไปครับ ในคืนนั้นเนี่ย เป็นคืนเดียวกันกับที่น้องสาวของเขาเนี่ยไปนอนกับบ้านคุณย่าอีกหลังหนึ่ง ทำให้เขาเนี่ยต้องนอนอยู่ที่บ้านหลังเดิมคนเดียว ซึ่งเขาก็คิดว่ามันก็คงจะไม่มีอะไรแล้วแหละ เพราะเราก็ทำตามอะไรที่พ่อบอกหมดแล้ว พอได้จุดธูปบอกกล่าวอะไรในครั้งนั้นเนี่ยมันก็คงจะเคลียร์กันไปหมดแล้ว คืนนั้นเขาก็เลยเข้านอนดึกครับ นั่งเล่นเกมเล่นอะไรไปตามประสาวัยรุ่น ซึ่งปกติเนี่ยตัวคุณทันเองจะเป็นคนที่นอนดึกอยู่แล้วครับ แล้ววันนั้นเนี่ยหลังจากที่เล่นเกมเสร็จอะไรเสร็จเนี่ย เขาก็ได้เล่าเรื่องช่วงที่เจอประมาณ 2-3 วันให้เพื่อนๆได้ฟังกัน พวกเพื่อนๆเนี่ยมันก็แซวประมาณว่าเขาชอบมึงเปล่าเขาเลยมานั่งขี่คอมึงอะ ตอนนั้นเนี่ยเขาคิดว่าเรื่องมันจะจบครับก็เลยขำออกมาไม่ได้คิดอะไรกับคำพูดของเพื่อน ก็นั่งคุยนั่งเล่นกันไปถึงประมาณ 4 ทุ่ม พวกเขาก็แยกย้ายกันครับต่างคนต่างวางสายแต่ว่าตัวของคุณทันเองเนี่ยยังไม่ได้นอนหรอกครับ เขาก็ไปนั่งเล่นการ์ดต่อ และระหว่างที่กำลังนั่งเล่นนั่งดูการ์ดอยู่เนี่ยครับ ก็รู้สึกว่าซองใส่การ์ดเนี่ยมันดูเปื้อนๆ ก็เลยตัดสินใจว่าเดี๋ยวจะเอาซองนี้เนี่ยไปล้าง เขาก็ไปนั่งถอดซองใส่การ์ดออกจากการ์ดให้จนหมดนะครับกว่าจะเสร็จเนี่ยก็ประมาณ 5 ทุ่มกว่าๆจากนั้นเนี่ยเขาก็เดินถือซองครับไปล้างที่ห้องน้ำ พอล้างเสร็จเนี่ยครับกำลังจะเดินกลับมาที่ห้องนอนของตัวเองตามปกติ แต่ว่าตอนที่เขาเนี่ยนะครับก้มหน้าเช็ดเท้า แล้วกำลังจะออกจากห้องน้ำปรากฏว่าเขาได้เห็นว่ามันมีเท้าคนนะครับเป็นเท้าซีดๆเหมือนไม่มีเลือดอยู่ในตัวครับ วิ่งผ่านหน้าห้องน้ำไปแบบเร็วมาก เขาก็สะดุ้งเลยแหละครับแล้วก็ยืนค้างอยู่นั้นประมาณ10วิ ก่อนที่จะทำใจครับวิ่งกลับมาที่ห้องนอนของตัวเอง และพอมาถึงที่ห้องนอนครับ ก็ล็อกห้องแล้วก็พยายามทำตัวปกติเหมือนกับว่าเมื่อสักครู่นี้ไม่มีอะไรเกิดขึ้น เขากลับมาถึงที่ห้องนอนเนี่ยก็มานั่งเช็ดซองที่เพิ่งเอาไปล้าง พอนั่งเช็ดซองไปนี่แหละครับ ใจเนี่ยมันก็ไม่ค่อยอยู่กับเนื้ออยู่กับตัวเท่าไหร่ เพราะยังรู้สึกตกใจกับภาพเมื่อกี้อยู่เลยครับ ก็พยายามบอกกับตัวเองว่าเฮ้ย มันไม่มีอะไรหรอก กว่าเขาจะเช็ดซองเอาการ์ดใส่อะไรต่างๆนี่แหละครับเวลาตอนนั้นก็เกือบจะเที่ยงคืน มันก็ถือว่าเป็นเวลาที่ดึกพอสมควรเลยนะครับ เขาก็ตัดสินใจว่าโอเคงั้นเข้านอนดีกว่า ก็เลยเดินไปปิดไฟ แต่พอตอนจะเอื้อมมือไปกดปิดนี่แหละครับ ไฟในห้องเนี่ยมันดันดับซะก่อน เขายังไม่ทันได้เอามือไปปิดสวิตช์ไฟเลยแหละครับแต่ไฟในห้องเนี่ยมันดับ ทำเอาเขาเนี่ยหลอนไปหมดเขาก็เลยคิดว่า ถ้าเกิดกดอีกทีนึงมันติดเนี่ยก็ จะเปิดไฟนอนแล้วไม่ปิดไฟนอนแล้วก็ได้ แต่ตอนจังหวะที่เอื้อมมือไปปิดไฟแล้วกดอีกทีนึงครับ กลายเป็นว่าไฟมันติดครับ อยู่ดีๆไฟมันก็ติดขึ้นมา เขาก็ลองปิดดูอีกครั้งหนึ่ง พอปิดสวิตช์นี่แหละครับไฟมันก็ดับ เขาก็เลยตัดสินใจว่าคืนนี้เนี่ยเปิดไฟนอนดีกว่าสรุปก็คือเปิดไฟนอนครับกดเปิดสวิตช์แล้วก็เดินกลับมาที่เตียง แต่ตอนนั้นก็ยังไม่ได้นอนหลับหรอกครับก็มานอนเล่นอยู่บนเตียง พยายามนอนคิดนู่นคิดนี่ให้มันลืมเรื่องราวอะไรต่างๆไป แต่นอนไปนอนมาครับเริ่มรู้สึกแปลกๆ ตัวเองเนี่ยเริ่มรู้สึกอึดอัด แล้วก็หายใจไม่ค่อยทั่วท้อง มันรู้สึกแปลกๆครับ เขาก็เลยหลับตาแล้วก็พยายามนอนนึกนู่นนึกนี่ไป แต่ตอนที่หลับตานึกไปนี่แหละครับ กลายเป็นว่าเขาเนี่ยเริ่มรู้สึกเหมือนกับมันมวนมวนท้องเหมือนมีอะไรบีบๆท้อง เขาก็เลยพยายามที่จะลืมตาขึ้นมา แต่ว่าตอนที่ลืมตาขึ้นมานี่แหละครับ ปรากฏว่าเขาได้ไปเจอกับผู้หญิงคนหนึ่ง หน้าขาวๆผมยาวใส่ชุดแบบเป็นชุดไทยโบราณเลยครับนั่งห้อยขาอยู่บนคานบ้านในห้องนอนของเขา คือในตอนนั้นนะครับบ้านของเขาเนี่ยยังไม่ทันได้ใส่ฝ้าเพดานมันก็เลยโล่งหมดเห็นคาน แล้วเขาได้เห็นผู้หญิงคนนั้นนะครับนั่งอยู่บนคาน จ้องลงมาที่เขา ก่อนที่จะเริ่มร้องไห้ พอได้เห็นจังหวะที่ผู้หญิงคนนั้นนะครับร้องไห้เขาก็รีบคุมโปงทันทีแล้วก็พนมมือสวดมนต์นะครับ ท่องไปหมดครับแผ่เมตตาชินบัญชร คาถาบทอะไรต่างๆบูชาท้าวเวสสุบรรณแต่มันก็ไม่ดีขึ้นเลยครับ ไม่รู้ว่าตอนนั้นเนี่ยเขาสวดผิดแบบผิดๆถูกๆด้วยหรือเปล่านะ บทสวดเนี่ยมันเลยไม่ได้ผล แต่ในระหว่างที่เขาเนี่ยพยายามสวดมนต์นะ มันก็มีเสียงนะครับดังขึ้นมาจากในหัวเขาประมาณว่ามึงทิ้งกู คำพูดของผู้หญิงคนนั้นเนี่ยทำให้เขารู้สึกกลัวมากจนเขาเนี่ยแหละครับไม่กล้าแม้แต่จะลืมตาขึ้นมา พยายามข่มตาให้ตัวเองเนี่ยหลับไป แต่แน่นอนครับเจออย่างนี้เนี่ยหลับไม่ลงแน่ สิ่งที่มันแย่กว่านั้นเนี่ยคือพอเวลาผ่านไปครับ บริเวณรอบเตียงของเขาเนี่ย มันมีเสียงคล้ายกับคนกำลังเดินตับตับตับอยู่เดินรอบเตียงเลยครับ เสียงมันเป็นเสียงแบบคนเท้าเปล่าเดินเหยียบลงบนกระเบื้อง ดังอยู่รอบเตียง ทั้งยังมีเสียงกระซิบอะครับพูดขึ้นมาข้างหูเขาว่า มึงทิ้งกู มึงทิ้งกู ไอ้คำพูดว่ามึงทิ้งกูเนี่ยแหละครับ มันดังอยู่เรื่อยๆเรื่อยๆเป็นระยะ เขาก็เอาแต่นอนตัวสั่นอยู่อย่างนั้น จนกระทั่งตอนนี้เขาเริ่มไม่ไหวแล้วครับ เขาเลยตัดสินใจครับลุกขึ้นแล้วก็หยิบโทรศัพท์กดเบอร์โทรหาคุณย่าก่อนเลยครับบอกว่าย่าย่าย่ามานอนเป็นเพื่อนผมหน่อยผมนอนไม่ได้ย่านอนเป็นเพื่อนหน่อย ตอนนั้นในเวลาประมาณใกล้จะ 2:00 ครับ หลังจากที่โทรไปหาย่าเนี่ย ไม่นานครับย่าก็เดินมาหาเขาที่บ้านพร้อมกับน้องสาวของเขาเนี่ยเดินมาด้วยกัน พอน้องเองเนี่ยก็ไม่กล้านอนคนเดียวครับ พอมาถึงเนี่ยย่าก็ถามว่าเป็นยังไงไปเจออะไรมา เขาก็เลยเล่าทุกอย่างครับให้คุณย่าได้ฟังด้วยเสียงสั่นๆในตอนนั้นเนี่ยภาพเสียง อะไรทุกอย่างเนี่ยมันยังคงติดตาเขาอยู่เลย ย่าก็พยายามปลอบเขาว่าไม่มีอะไรลูกคืนนี้ย่ากับน้องมานอนด้วยแล้วไม่มีอะไร ทำให้ในคืนนี้ครับพวกเขาเนี่ยก็เข้านอนกันไปพร้อมกัน3คน หลังจากนั้นนั่นแหละครับก็เลยไม่มีอะไรเกิดขึ้น พอเขาตื่นเช้าขึ้นมาเนี่ยนะครับ ย่าก็เดินเข้ามาหาเขาแล้วพูดกับเขาประมาณว่า เมื่อคืนย่าฝันเห็นผู้หญิงคนนึง แล้วย่าก็เล่าให้ฟังว่าเมื่อคืนเนี่ยย่าฝันเห็นผู้หญิงคนนึงมาหา เป็นผู้หญิงผมยาวๆใส่ชุดไทยเดินมาบอกว่า เขาเนี่ยเป็นคนรักในวันแต่งงานของพวกเขาเกิดเหตุเรือล่มทำให้พวกเขาเสียชีวิตต้องพลัดพรากจากกันซึ่งเขาเนี่ยทิ้งผู้หญิงคนนั้นมาเกิด ผู้หญิงคนนั้นเนี่ยเลยตามหาเขามาตลอด15ปี พอเขาได้ฟังเขาก็ยิ่งขนลุกเลยครับคือไม่รู้ว่าสิ่งที่ย่าฝันเนี่ยมันจะเป็นเรื่องจริงหรืออะไรยังไง แต่ผู้หญิงคนนั้นเนี่ยดูมีความเชื่อมโยงดูมีความเกี่ยวข้องอะไรกับเขา พอเมื่อคืนนะครับเสียงที่เขาได้ยินเนี่ยมีแต่คำว่ามึงทิ้งกูมึงทิ้งกูเป็นคำพูดซ้ำๆเนี่ยแหละครับคำเดียวไม่มีคำอื่นเลย วันนั้นเนี่ยแหละครับเขาก็เลยลาโรงเรียนครับเพื่อที่จะให้ย่าเนี่ยพาไปทำบุญที่วัด ซึ่งในตอนที่ไปถึงที่วัดนี่แหละครับในขณะที่กำลังอยู่ในศาลา เขาก็นั่งกับพื้นยังไม่ทันได้กราบพระอะไรหรอกครับ อยู่ดีๆเนี่ยก็มีพระรูปหนึ่งครับเดินมา หลวงพ่อท่านก็ทักขึ้นมาเลยครับว่าโยมพาใครมาด้วยนะ ทำไมเขาดูจะผูกพันอะไรกับโยมมากขนาดนั้น ย่าก็เลยเล่าเรื่องที่ย่านะครับฝันให้กับหลวงพ่อเขาได้ฟัง หลวงพ่อท่านก็บอกว่าเจ้ากรรมนายเวรเนี่ยบางครั้งมันก็มาในรูปแบบนี้แหละ คนรักจากชาติเก่าที่แล้ว เขามักจะอาศัยช่วงที่เราดวงตกเนี่ยมาทำร้ายเรา จากนั้นนั่นแหละครับหลวงพ่อก็ได้แนะนำว่าให้ทำพิธีถอนคำสัญญา แล้วก็ทำบุญถวายสังฆทานกรวดน้ำให้กับวิญญาณผู้หญิงคนนั้นซะ ในตอนที่กรวดน้ำนี่แหละครับ หลวงพ่อท่านเนี่ยก็ได้พูดขึ้นมาด้วยว่า ปล่อยเขาไปเถอะโยม อาตมารู้ว่าโยมรักเขามากแค่ไหน แต่อย่ายึดติดเลยจะดีกว่าเดี๋ยวตัวโยมจะเป็นทุกข์เอาปล่อยวางเถอะ ซึ่งหลังจากที่ทำพิธีเสร็จนี่แหละครับ เขาเนี่ยก็เข้าไปกราบหลวงพ่อแล้วก็เดินทางกลับบ้านไปพร้อมกับคุณย่า ทีแรกเนี่ยไม่รู้ว่าหลังจากที่ทำพิธีในวันนี้ไปนี่แหละครับ มันจะช่วยอะไรไหม เพราะว่าเขาเนี่ยไม่ได้รู้สึกถึงความเปลี่ยนแปลงอะไรเลย แต่หลังจากวันนั้นเนี่ยเขาก็เริ่มสังเกตได้ว่าทุกอย่างนี่แหละครับ มันค่อยๆเงียบหายไป เขาไม่ได้เห็นวิญญาณผู้หญิงคนนั้น แล้วเรื่องพวกนี้เนี่ยก็เงียบหายไปเป็นปีเลยนะครับ ทว่าตอนที่ผ่านมาเนี่ยเขาก็พยายามทำบุญให้กับวิญญาณผู้หญิงคนนั้นมาโดยตลอด จนกระทั่งเมื่อไม่กี่เดือนก่อนครับ น้องสาวอีกคนของเขาที่อยู่กับพ่อเนี่ย ได้กลับมานอนที่บ้าน น้องได้เล่าให้เขาฟังว่าน้องเนี่ย ฝันเห็นผู้หญิงคนหนึ่ง มายืนโบกมือให้แล้วก็บอกกับน้องประมาณว่า ฉันไปแล้วนะ ฝากบอกพี่ชายเธอด้วย จากนั้นเนี่ยน้องก็ตื่นขึ้นมาแล้วก็เลยมาเล่าให้กับเขาได้ฟังนี่แหละครับ ทำให้เขาได้รู้ว่าผู้หญิงคนนั้นที่เขาเห็นเนี่ย ก็คงน่าจะไปเกิดหรือว่าไปอะไรสักอย่างแล้วที่มันไม่เป็นอะไรติดพันกับตัวเขา เขาก็หวังว่าผู้หญิงคนนั้นที่ตามมาเจอเขาในชาตินี้เนี่ย เธอก็คงจะไปเกิดในภพภูมิที่ดีๆ นี่ก็คือเรื่องราวนี่แหละครับของผู้ฟังทางบ้านที่ชื่อว่าคุณทัน เป็นยังไงครับเรื่องนี้เนี่ยผมว่าทำเอาสยองขวัญตั้งแต่ต้นเรื่องเลย จริงๆเรื่องราวแบบนี้ครับผมก็เคยได้ยินมาเหมือนกันนะครับเกี่ยวกับพวกวิญญาณอาฆาตที่แบบตามมาตั้งแต่ชาติปางก่อน จนสุดท้ายเนี่ยได้มาถอนคำพิธีอะไรแบบนี้กัน มันก็มีตัวอย่างหลายๆเหตุการณ์นะครับที่แบบว่าบางคนเนี่ยเจอวิญญาณอะไรแบบนี้แหละครับตามมารังควาน ทำให้บางคนเนี่ยอาภัพในชาตินี้ อาจจะเป็นอีกหนึ่งสาเหตุนะครับของผู้ฟังทางบ้านที่ว่าหลายๆคนที่ยังไม่มีแฟน ใครที่ยังไม่มีแฟนนะครับได้ฟังคลิปนี้เนี่ยลองคิดดูนะครับบางทีการที่คุณไม่มีแฟนหรือแบบบางทีมีคนคุยแต่สุดท้ายก็ต้องเลิกเนี่ย บางทีมันอาจจะเป็นเพราะว่ามีคนรักเก่านี่แหละครับจากชาติปางก่อนที่คุณอาจจะเคยไปสัญญาอะไรกับเขาไว้ ตามกลับมาในชาตินี้ แล้วก็พยายามจะขัดขวางความรักของคุณ วิธีที่ดีที่สุดก็คือเหมือนกับที่คุณทันไปทำนี่แหละครับก็คือไปให้หลวงพ่อท่านเนี่ยครับ ช่วยทำพิธีถอนคำสัญญาถอนคำสาบานอะไรกันซะเพื่อให้มันหลุดพ้นกันไปชาตินี้เนี่ยจะได้เริ่มใหม่ใช้ชีวิตใหม่ได้กัน ยังไงนะครับเรื่องราวแบบนี้เนี่ยถึงแม้ว่าจะเป็นเรื่องราวที่น่ากลัวนะครับผมว่าเรื่องราวแบบนี้นะครับหากใครไม่ได้เจอตัวเองเนี่ยคงจะไม่รู้เลยใช่ไหมครับ ว่ามันน่ากลัวแล้วก็สยองขวัญขนาดไหน หากผู้ฟังทางบ้านท่านใดนะครับมีเรื่องราวหลอนๆอยากจะแชร์อยากจะมาถ่ายทอดเนี่ย ส่งเรื่องราวของคุณมาได้นะครับที่แฟนเพจ Facebook nuenglc ผมยังรออ่านเรื่องราวของทุกๆคนอยู่ ยังไงในวันนี้นะครับ เรื่องราวทั้งหมดทั้งมวลที่ผมเล่าให้ฟังเนี่ย มันเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริงนะครับนี่ไม่ใช่เกิดขึ้นครั้งแรกกับคุณทันนะฮะ ผมว่าเรื่องราวแบบนี้เนี่ยเกิดขึ้นอยู่บ่อยครั้งเพียงแต่ว่ายังไม่เคยมีใครได้เล่าให้ฟังเท่านั้นเอง ยังไงก็ถ้าหากเจอก็หมั่นทำบุญอุทิศส่วนกุศล หรือไม่ก็ทำพิธีเหมือนที่คุณทันไปทำก็ได้ครับ จากหนักมันจะได้กลายเป็นเบานั่นเอง ก่อนจากกันไปในวันนี้ก็ถ้าคุณชอบเรื่องผี เรื่องราวสยองขวัญเราคือพวกเดียวกันครับใครที่เพิ่งฟังคลิปนี้เป็นคลิปแรก หลอนตามสั่งจะอัปเดตคลิปใหม่นะครับเรื่องราวหลอนๆที่คุณไม่เคยฟังอย่างแน่นอนทุกวันอังคารและวันศุกร์เวลา 1 ทุ่มตรงนะครับทั้งหมด3แพลตฟอร์มเลยคือ Facebook YouTube แล้วก็ Spotify นะครับ อัปโหลดพร้อมกัน 1 ทุ่มตรงไม่มีเลื่อนอย่างแน่นอนหากเลื่อนเนี่ยเดี๋ยวผมแจ้งอีกทีหนึ่งยังไงในวันนี้ก็ใครที่ไม่มีแฟนใครที่ยังหาแฟนไม่ได้ลองคิดดูดีๆนะครับเผื่อบางที อาจจะเป็นเพราะคุณเคยไปสัญญาอะไรกับใครไว้ในชาติปางก่อนสวัสดีครับ